สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ฮานอยแท้ทุกท่านครับพี่น้อง เอฟ ซี พอพารวยครับพบกันเช่นเคยแนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งฮานอย ลาวพัฒนารวมไปถึงหุ้นรัฐต่างจันทร์ถึงศุกร์เนาะ พบกันเป็นประจำครับไม่มีวันหยุดไม่มีเว้นวันหยุดราชการเลยทีเดียวสำหรับแนวทางสีหน้าของเราครับ พบกันในรอบของวันพฤหัสที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิบหกกลางเดือนอย่าลืมรัฐไทยออมสินเนาะเอ้ายังไงก็ห้ามพลาดแนวทางเม็ดเดียวในตารางก็ดีนะครับ ก่อนจะพบแนวทางเรามาสรุปแนวทางวันพุธที่สิบห้าแกรงไรบางและสีหน่อยและลาวครับ เก้าแปดศูนย์ล่างสี่หนึ่งครับเฉพาะกิจ พิเศษเจ็ดหนึ่งศูนย์ล่างหกเจ็ดปกติครับหนึ่งห้าแปดล่างสองสาม ปิดท้าย วี ไอ พี ห้าแปดเจ็ดล่างสามหกแหม เด่นมาดีมากเลยเนาะ ให้สี่หกมาสี่หนึ่งนะครับ พิเศษให้สองศูนย์มาหนึ่งศูนย์ ปกติให้หนึ่งสามมาสองสาม <laughs> ปิดท้าย วี ไอ พี ให้สามห้ามาสามหก โอ้เซ็งค่ะ ไม่รู้มาอะไรกันแน่แหน ให้มาถูกทุกรอบแต่ไม่ตรงเนาะ สำหรับเจาะก็ดีอ้าวเจาะยังปังปุริเยอยู่นะครับแปดศูนย์ หนึ่งศูนย์ แปดห้า แปดเจ็ดและสามหกปังปุริเยเนาะ ปิดท้ายสองทุ่มสับฝั่งของเราพัฒนาเจ็ดหนึ่งห้าเลขไหลวางเจ็ดหนึ่งห้าสามนะครับโอ้โหเจาะรัวๆมาครับเจาะโดนไหมเจ็ดห้าห้าเจ็ดตรงตรงล่างลาว สามตัวจ้าสามตัวเก้าเจ็ดหก สองตัวล่างเก้าห้า เก้าห้าเจ็ดหกครับลาวตามแต่พอดีหัวเบี้ยเข้าไปดูยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีคนที่ได้ปังเนาะทั้งสี่หน่อยและลาวมาดูแนวทางสี่น้อยมัดรวมครับรอบวันพฤหัสที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันพฤหัสที่สิบหกนี้มีทั้งรัฐไทยออมสินฮานอยเนาะยังไงก็บริหารจัดการให้ดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับตามแต่รอบที่ชอบ ไปแต่รอบที่ใช่เนาะยังไงถ้าไทยมันอันระเบิดระเบ้อเยอะมากก็ ไม่ต้องไปให้ค่ามันมากก็มาที่ฮานอยเราก็ได้เนาะเฮงปังทุกวันครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี เดียที่ปังเนาะในรอบของเมื่อวานนะวันพุธนะ นะครับวันพุธที่สิบห้าแหมลาวพัฒนาก็ปังห้าเก้าเก้าห้าตรงๆเนาะ ส่วน ฮานอยก็เห็นก็ปังกันไปนะดูเลยอ้าว มาดูนอกในตารางกันเนาะให้ไว้แล้ว เด่นรอบวันเมื่อวานนี้มาเต็มแม็กทุกรอบเลยอ้าววันนี้ก็เช่นกันห้ามเผื่อห้ามพลาดคู่เด่นเนาะ ยังไงก็มีเฮงมีปังแน่นอนตัวชื่นชอบติ๊กให้เน้นให้หมดแล้วนะครับนอกตารางสี่เจ็ดหนึ่งเก้านะครับนอกตารางเลขวันนะครับ เลขวันพฤหัสครับเลขกำลังวันสี่เจ็ดหนึ่งเก้าวิ่งรัวๆเนาะเมื่อวานที่ให้ไว้สี่ตัวมาครบจบกระบวนจ้าสำหรับ แนวทางนอกตารางและ เลขเด่นวันกันนะครับอ้าวชื่นชอบติ๊กให้เน้นให้หมดแล้วอ้าว มาสาวกรัฐไทยชอบนักใช่ไหมอั้นก็ชอบก็ซื้อก็แทง รัฐไทยออมสินครับ ตัวที่ชื่นชอบติ๊กเน้นให้หมดแล้วเด่นก็ติ๊กให้แล้วเนาะเบิ้ลเบิ้ลกันได้ทั้งไทยและออมสินนะครับอ้าวชุดสามตัวให้ไว้สี่ชุดเนาะใช้ได้ทั้งไทยและออมสินเช่นกันนะฮะ อ้าวตัวที่แอดชอบก็มีหกสองกับสามหกเนาะหวยไทย รัฐไทยอ้าวยังไงก็ ฝากไว้เป็นแนวทางสำหรับรัฐไทยนะใครที่ยังไม่มีเลขแทงก็จิบจับไปได้เลยรับรองปังแน่นอนวันนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่ ให้กำลังใจแอดมินมาโดยตลอดเนาะยังไงก็อย่าลืมนะครับดูแนวทางและกดไลค์ให้ด้วยเด้อเฮงปังทั้งสี่นอยและไทยออมสินเด้อในวัน ที่สิบหกนี้นะครับอ้าวเฮงเฮงปังปัง ขอให้ถูกหวยทุกท่านขอให้โชคดีเป็นของท่านสวัสดีครับ